สวัสดีจ้านางลิกันทรลักษ์จ้า ตอนนี้นางลิก็มาเดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งก่อน แม่น้ำเนาะจ้ะ นางลิก็สิตั้งกล้อง ไว้ตรงนี้จ้ะ ครั้งแรกที่นางลิมาพายเรือแบบนี้จ้ะพี่น้อง เฮาต้องเฮ็ดจังซี่ พาย กล้องมันก็สิบ่ดีแน่เด้อจ้ะพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อนางลิย้านจ้ะเขาเอิ้นอีหยังนี่ ขี่เรือจ้ะ โอ้พวกเจ้าแม่น้ำก็ใหญ่ข่อยก็ว่ายน้ำบ่เป็น อู้หัวเรือข่อยมันคือไป เดี๋ยวข่อยขอกลับหัวเรือก่อน อันนี้คือการกลับหัวเรือ นี่จ้ะ กลับหัวเรือแบบนี้ โอ้นางลิเข้าใจแล้วแตะจักหน่อยจ้ะพี่น้อง นี่แตะจักหน่อยแล้วกลับหัวเรือแล้วก็พายเลยจ้ะ พาย พายจ้ะ พายแห้งๆจ้ะ เอ้า นางลิมาจากตรงไหนวะนึงหัน เออนางลิจำบ่ได้ว่านางลิมาจากตรงไหน อ๋อไอ้สแกบิ๊กคาค่ำอ๋อบิ๊กนางลิย่านเรือใหญ่มาจ้าแล้วนางลิก็มาค้างอยู่ในนี้ มันก็บ่ไปเนาะ หมู่เจ้าน้ำมันเสียวไหมข่อยมันก็มาติดอยู่ทางนี่ไหม นางลิก็มาติดอยู่ทางหมองใหญ่ๆนี่จ้ะน้ำมันก็เสียว มันก็บ่พัดนางลิไปจ้ะ นี่ นางลิก็พายคนเดียวจ้ะ โอ้ นี่จ้ะ น้ำก็ใหญ่ ก็พัดนางลินางลิขอพายข้างๆดีกว่าจ้ะ เพราะว่า เดี๋ยวเรือใหญ่มาเราจะหลบไม่ได้นะคะพี่น้อง นี่จ้ะนางลิพายเสร็จแล้วแล้วนางลิสิพายไป ให้เบิ่งด้วยจ้ะ นี่ ครั้งแรกแต่พี่น้องอยากพายให้พี่น้องเบิ่ง ทุกอย่างมันต้องฝึกหัดกันหมดนะจ้ะ อุ้ยอุ้ย ข่อยกับทุกคนกับหัวข่อยเนาะจ้ะข่อยบ่เคยพาย นางลิกำลังจะมุ่งหน้าไปหาผู้ใหญ่แล้วจ้ะ มันก็จะติดกับ แพมันจะมีแพคนอยู่ข้างๆจ้ะ เอ้านางลิคือแต่ว่าเห็นคนพายหมักหลายหนึ่ง เขาหายไปไหนกันหมดแล้ว เห็นบ่จ๊ะ เห็นกันบ่ นางลิฝึกแล้วจ้ะ อันนี้เขาสิหักหัวเรือ พ่อใหญ่บ่ให้หัก บ่ได้ให้เอาพายจุ่มจ้ะให้เอาพายสะบัด น้ำมันเสียวจ้ะ ถ้าน้ำมันเสียวแล้วมันสิไปตามน้ำพี่น้อง น้ำมันแห้งมันเสียวมันก็สิพัดไปตามน้ำ นาฬิก็หัดพาย หัดพายไป <laughs> จักนาทีแล้วเนาะ หัดพายเรือครั้งแรกเอ้ยหมูเจ้าเอ้ย เป็นวิดีโอไง talking วิดีโอ <laughs> แม่จิ้ม แม่ยิ้ม ที่รัก เซ็ง ทุกคนเห็นไหมคะเดี๋ยวนางลิจะโชว์บ้านเขานะคะ พ่อใหญ่นางลิอยู่ข้างหลังด้วยจ้ะ อะไร ฮะ คำพูน โอเค I try you go waiting เนาะ first time เนาะ <laughs> first time <laughs> พ่อใหญ่ก็มาบอกว่าสิไปทางนั้นจ้ะสิไปเลาะเบิ่งอีหยังทั้งตู้ พ่อใหญ่ก็มาบอกว่าสิไปทางนั้นเขาก็สิพายไปตามคลองตามหยังก็บอกนางลินางลิก็ไปพายอยู่ในน้ำใหญ่คนเดียวจ้ะ ไม่โลนะเบบีสแกน
Ok, ok. ใช่
เร็วๆทุกคนนางลิก็จะพายเรือกลับแล้วนะคะ ใช้เวลา1 ชั่วโมงพายเรือคนเดียวแล้วก็กลับ คันไฟสอบคลิปนี้อย่าลืมกดให้นางลินะจ้า สวัสดีค่ะทุกคน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นะคะ นางลิขอลาก่อนค่ะ จะเหนื่อย บ๊ายบาย